สวัสดีค่ะ ดิฉันนางนิธินันท์วุฒิพงศ์สุริยศส้มค่ะ
ดิฉันนางสาวอริยาธรรมาวชิรานนท์เมฆค่ะ
วันนี้พวกเราสองคนนะคะ จะพาทุกท่านมารู้จักห้องบริจาคโลหิตโรงพยาบาลราชวิถีนะคะ ว่าเราจะต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างในการบริจาคเลือดแต่ละครั้ง และขั้นตอนการบริจาคเลือดในยุค New normal ซึ่งมีการแพร่ระบาดของเชื้อโคโรนาไวรัส 19 หรือที่เรียกกันโควิด -19 ใช่ไหมคะคุณเมย์
ใช่ค่ะ และในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาอธิบายขั้นตอนการบริจาคโลหิต เพื่อสร้างความเชื่อมั่นและความมั่นใจให้กับผู้บริจาคโลหิตนะคะ ว่าปลอดภัยจากเชื้อไวรัสโควิด -19 ค่ะ
ไปดูกันเลยไหมคะ
ไปค่ะ
ขั้นตอนการบริจาคโลหิตที่โรงพยาบาลราชวิถี ก่อนเข้าพื้นที่ห้องรับบริจาคโลหิต จะต้องมีการวัดอุณหภูมิร่างกาย หลังจากนั้นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ทุกครั้ง หลังจากที่ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์แล้วนะคะ ขั้นตอนที่ 1 การกรอกใบสมัครผู้บริจาคโลหิต ท่านสามารถมากรอกที่หน้าห้องรับบริจาคโลหิตได้เลย หรือจะสแกน QR code เพื่อดาวน์โหลดใบสมัคร และกรอกเอกสารมาจากบ้านได้เลยนะคะ โดย QR code นี้เราจะแปะไว้ที่ด้านล่างนะคะ เพื่อลดการพบเจอผู้คนมากมาย ลดความเสี่ยงไปด้วยเลยใช่ไหมคะ ขั้นตอนที่ 2 การซักประวัติตรวจร่างกายและวัดความดันโลหิต ขั้นตอนนี้จะเป็นการซักประวัติความเสี่ยงต่อการติดโควิด สอบถามสุขภาพและซักประวัติเบื้องต้นของผู้บริจาค เพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริจาคโลหิต ทางโรงพยาบาลนะคะ ก็จะมีการจัดเตรียมปลอกแขนพลาสติกสวมให้ก่อนวัดความดันโลหิตทุกครั้งค่ะ หลังจากที่ใช้แล้วก็ทิ้งเลยนะคะ ขั้นตอนที่ 3 การเจาะปลายนิ้วมือเพื่อดูระดับความเข้มข้นของโลหิต โดยเจ้าหน้าที่นะคะ ก็จะให้ท่านล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์อีกครั้ง และใช้สำลีแอลกอฮอล์เช็ดไปที่ปลายนิ้วมือ ด้านที่จะเจาะนะคะ ซึ่งขั้นตอนนี้ต้องทำทุกครั้งโดยไม่มีข้อยกเว้นเลยค่ะ เพราะเป็นการตรวจดูว่าผู้บริจาคนั้นมีความเข้มข้นของโลหิตมากพอที่จะสามารถบริจาคโลหิตให้กับผู้ป่วยได้หรือไม่นะคะ ซึ่งการเจาะปลายนิ้วนั้นเป็นขั้นตอนที่เจ็บพอสมควรและไม่อาจหลีกเลี่ยงได้เลย การเจาะปลายนิ้วมือ เจ้าหน้าที่จะต้องมีความระมัดระวังและมีความชำนาญ โดยที่ต้องมีเทคนิคด้านความสะอาดปราศจากเชื้อ รวมทั้งผู้เจาะจะต้องป้องกันตนเองจากการรับเชื้อที่ปนเปื้อนจากผู้บริจาคโลหิตที่เป็นพาหะหลังจากการเจาะปลายนิ้วมือนะคะ ส่วนค่ามาตรฐานความเข้มข้นโลหิตของผู้หญิงนั้นอยู่ที่ 12.5 ถึง 16.5 กรัม per เดซิลิตรนะคะ ส่วนผู้ชายจะอยู่ที่ 13.0 ถึง 18.5 กรัม per เดซิลิตรค่ะ หลังจากเจาะปลายนิ้วเสร็จแล้วนะคะ เจ้าหน้าที่จะให้ผู้บริจาคโลหิตดื่มน้ำเปล่า 1 ขวด สำหรับขั้นตอนการดื่มน้ำนะคะ จะให้ดื่มแบบไม่เปิดแมส โดยทางโรงพยาบาลได้จัดพื้นที่สำหรับดื่มน้ำไว้ให้ สงสัยใช่ไหมคะ ว่าทำไมจะต้องดื่มน้ำก่อนและหลังการบริจาคโลหิตทุกครั้ง การดื่มน้ำก่อนและหลังบริจาคโลหิตนะคะ จะช่วยให้ระบบไหลเวียนของโลหิตดีขึ้น รู้สึกสดชื่น การดื่มน้ำเข้าไปทดแทนปริมาณโลหิตที่บริจาค จะช่วยลดภาวะการเป็นลมจากการบริจาคโลหิต อีกทั้งยังลดอาการแทรกซ้อนหลังการบริจาคโลหิตค่ะ
ขั้นตอนที่ 4 การเจาะเก็บโลหิต สำหรับการเจาะเก็บโลหิต จากผู้บริจาคจะใช้เจ้าหน้าที่ที่มีความชำนาญ เจาะเก็บโดยวิธีปราศจากเชื้อ และงดการใช้ผ้าคลุม งดการใช้ลูกยางบีบ สำหรับทูนิเก้จะใช้ 1 คนต่อ 1 เส้นนะครับ ขั้นตอนที่ 5 รับอาหารว่าง เนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงระบาดของโควิด -19 ทางห้องรับบริจาคโลหิต จึงให้ขอความร่วมมือท่านผู้บริจาคโลหิตนำของว่างไปรับประทานที่บ้าน
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ หลังจากที่เราสองคนนะคะ พาทุกท่านไปชมการบริจาคโลหิตในยุค New normal ของโรงพยาบาลราชวิถีค่ะ
ค่ะก็รู้สึกมีความปลอดภัยแล้วก็มั่นใจกับการมาบริจาคเลือดที่โรงพยาบาลเยอะขึ้นเลยค่ะ
ค่ะ คุณสมบัติคร่าวๆนะคะ ของผู้บริจาคโลหิตต้องทำตัวยังไงบ้างคะ
อาหารนะคะ ขอแนะนำให้ทานอาหารก่อนที่มาบริจาคโลหิตค่ะ แต่ว่านะคะให้งดอาหารที่มีไขมันอย่างน้อย 6 ชั่วโมงก่อนมาบริจาคเลือดค่ะ การพักผ่อนแนะนำให้นอนไม่ต่ำกว่า 5 ชั่วโมงก่อนมาบริจาคเลือดด้วยนะคะ การที่ทานยานะคะ ให้งดก่อน 7 วัน แต่ถ้ามีข้อสงสัยเกี่ยวกับยาที่ตัวที่ท่านทานอยู่ สามารถสอบถามที่เจ้าหน้าที่ได้เลยค่ะ
ค่ะสำหรับสถานที่วันเวลาในการบริจาคเลือดนะคะ ให้มาที่อาคารทศมินทราธิราชชั้น 12 โซน B นะคะ เราจะเปิดตั้งแต่ 7 โมงจนถึงบ่าย 3 ครึ่งนะคะ ในวันจันทร์ถึงศุกร์ ส่วนเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์เราจะเปิดตั้งแต่ 8 โมงจนถึงบ่าย 3 ครึ่งค่ะ
มีข้อสงสัยสามารถติดต่อได้ทางใดบ้างคะ
โทร 02 206 2900 ต่อ 11260 และ 11261 นะคะ ถ้าฟังไม่ทันเดี๋ยวจะขึ้นเบอร์ที่ข้างล่างนะคะสำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ